สวัสดีค่ะวันนี้นำเสนอในเรื่องการพัฒนาตน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอเกี่ยวกับการพัฒนาตนกันก่อนนะคะ การพัฒนาตนเองคือกระบวนการที่เราตั้งใจปรับปรุงความสามารถทักษะความคิดและพฤติกรรมของตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตก้าวหน้ามีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้น การพัฒนาตนเองคือการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องทั้งด้านความรู้ทักษะอารมณ์ความคิดและพฤติกรรมเพื่อให้สามารถรับมือกับชีวิตการเรียนหรือการทำงานได้ดีขึ้น
1. ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น 2. เพิ่มโอกาสความสำเร็จในชีวิต 3. มีทักษะที่เหมาะกับโลกยุคใหม่ 4. พัฒนานิสัยดีๆ และลดข้อผิดพลาดเดิม 5. ช่วยควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจได้ดีขึ้น 1. การพัฒนาด้านร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนเพียงพอ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง งดบุหรี่แอลกอฮอล์และสิ่งเสพติด 2. การพัฒนาด้านสติปัญญาและความรู้ อ่านหนังสือค้นคว้าเพิ่มความรู้ ฝึกทักษะใหม่เช่นภาษาต่างประเทศ คอมพิวเตอร์ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง วิเคราะห์และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ 3. การพัฒนาด้านอารมณ์ ฝึกควบคุมอารมณ์และความเครียด ใช้สติในการแก้สถานการณ์ต่างๆ ปรับทัศนคติให้เป็นบวก รู้จักให้อภัยยอมรับความผิดพลาด 4. การพัฒนาด้านสังคม สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้จักมารยาททางสังคม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ รู้จักการสื่อสารอย่างเหมาะสม 5. การพัฒนาด้านบุคลิกภาพ แต่งกายสุภาพเหมาะสม พูดจาชัดเจนมีมารยาท มีความมั่นใจในตัวเอง ฝึกท่วงท่าการเดินยืนนั่ง
6. การพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์รับผิดชอบ มีวินัย เคารพผู้อื่น ประพฤติดีทำสิ่งถูกต้อง พัฒนาด้านทักษะอาชีพ ฝึกทักษะการทำงานเช่นการใช้คอมพิวเตอร์การสื่อสาร เรียนรู้การวางแผนและบริหารเวลา พัฒนาทักษะเฉพาะทางที่จำเป็นต่ออาชีพในอนาคต การพัฒนาด้านการเงิน รู้จักออมเงิน วางแผนการใช้จ่าย เรียนรู้การลงทุนพื้นฐาน ใช้เงินอย่างมีสติ การพัฒนาด้านทัศนคติและความคิด เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ คิดเชิงบวก มองปัญหาเป็นโอกาส ตั้งเป้าหมายชีวิต และกระบวนการพัฒนาตน 1. หลักการพัฒนาตนเอง การรู้จักตนเอง รู้จุดแข็งจุดอ่อน รู้ความสามารถความสนใจและนิสัยของตนเอง รู้ว่าเราต้องการพัฒนาอะไร 2. การตั้งเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ ตั้งเป้าหมายแบบสมาร์ท ชัดเจนวัดได้ทำได้จริงมีความสำคัญและกำหนดเวลา การวางแผน เตรียมขั้นตอนวิธีการและทรัพยากรที่ต้องใช้ วางลำดับสิ่งที่ต้องทำก่อนหลัง 2. กระบวนการพัฒนาตนเอง 1. สำรวจและประเมินตนเอง วิเคราะห์นิสัยและพฤติกรรม ตรวจสอบความสามารถและข้อบกพร่อง ถามตัวเองว่าต้องการพัฒนาเรื่องอะไร 2. ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว เช่นอยากเก่งภาษาอังกฤษอยากสื่อสารให้ มั่นใจขึ้นหรืออยากมีระเบียบวินัยมากขึ้น 3. วางแผนพัฒนา ระบุวิธีการเช่นอ่านหนังสือฝึกทักษะเข้าคอร์ส กำหนดเวลาชัดเจน เตรียมอุปกรณ์หรือแหล่งความรู้ที่ต้องใช้ 4. ลงมือปฏิบัติ ทำตามแผนที่วางไว้ ฝึกซ้ำจนเกิดความชำนาญ ใช้วินัยเพื่อเดินตามเป้าหมาย 5. ประเมินผล ตรวจสอบว่าพัฒนาไปมากแค่ไหน มองข้อดีข้อเสียจากสิ่งที่ทำไป เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ ปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แก้ไขจุดบกพร่อง วางแผนใหม่ให้เหมาะสมขึ้น ทำอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มทักษะและคุณภาพชีวิต โปรแกรมการพัฒนาตน 1. เป้าหมายการพัฒนาตน พัฒนาทักษะด้านความรู้และสติปัญญา เสริมสร้างสุขภาพกายและจิตใจ ปรับปรุงบุคลิกภาพและการสื่อสาร พัฒนาทักษะการจัดการเวลาและวินัย ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความรับผิดชอบ 2. เนื้อหาและกิจกรรมในการพัฒนา 2.1 ด้านความรู้และสติปัญญา อ่านหนังสือวันละ 10-20 นาที เรียนทักษะใหม่เช่นภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์ หัดคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา เข้าร่วมกิจกรรมอบรมหรือเวิร์กช็อป 2.2 ด้านร่างกายและสุขภาพ ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ พักผ่อนวันละ 7-8 ชั่วโมง ตรวจสุขภาพปีละครั้ง 2.3 ด้านอารมณ์และจิตใจ ฝึกสติวันละ 50 นาที ควบคุมอารมณ์เมื่อเผชิญความเครียด จดบันทึกความรู้สึกประจำวัน ใช้ทัศนคติทางบวกในการมองปัญหา 2.4 ด้านบุคลิกภาพ ฝึกพูดให้ชัดเจนสุภาพและมั่นใจ แต่งกายเรียบร้อยเหมาะสม ฝึกการเดินยืนนั่งที่สง่างาม พัฒนาทักษะการสื่อสารระหว่างบุคคล 2.5 ด้านวินัยและการจัดการเวลา ทำตารางเวลาในชีวิตประจำวัน จัดลำดับความสำคัญของงาน ฝึกความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ลดการผัดวันประกันพรุ่ง 2.6 ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ซื่อสัตย์ตรงต่อเวลา เคารพกฎกติกาและผู้อื่น ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมในสังคม 3. วิธีดำเนินการ ประเมินตนเองในปัจจุบัน เลือกทักษะที่ต้องการพัฒนา วางแผนกิจกรรมรายวันรายสัปดาห์ ลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ บันทึกความก้าวหน้า ปรับปรุงแผนเมื่อจำเป็น 4. ระยะเวลาดำเนินการ ระยะสั้น 1-3 เดือน เริ่มต้นสร้างนิสัย ระยะกลาง 3-6 เดือน พัฒนาทักษะเห็นผลชัด ระยะยาว 6 เดือนขึ้นไป เกิดความเปลี่ยนแปลงถาวร 5. การประเมินผล ประเมินตนเองในปัจจุบัน เลือกทักษะที่ต้องการพัฒนา วางแผนกิจกรรมรายวันรายสัปดาห์ ลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ บันทึกความก้าวหน้า ปรับปรุงแผนเมื่อจำเป็น โครงการจิตสาธารณะ จิตอาสาโครงการบริจาคโลหิตกับสภากาชาด การเป็นจิตอาสาบริจาคโลหิตกับสภากาชาดคือการเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาคโลหิต โดยการมีจิตอาสาบริจาคโลหิตกับสภากาชาดมีการพัฒนาตนทางด้าน 1. การพัฒนาด้านร่างกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอเตรียมพร้อมในการบริจาคโลหิต 2. การพัฒนาด้านสติปัญญาและความรู้ ค้นคว้าเพิ่มความรู้ในการปฏิบัติอย่างถูกต้อง 3. การพัฒนาด้านอารมณ์ ฝึกควบคุมอารมณ์และความเครียด 4. การพัฒนาด้านสังคม รู้จักมารยาททางสังคม 5. การพัฒนาด้านบุคลิกภาพ แต่งกายสุภาพเหมาะสม 6. การพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม ซื่อสัตย์รับผิดชอบ 7. การพัฒนาด้านทักษะอาชีพ ฝึกทักษะการทำงานเช่นการสื่อสาร 8. การพัฒนาด้านทัศนคติและความคิด เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ตั้งเป้าหมายในชีวิต